Hello everyone, welcome back to our English with Teacher Momi. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 ที่น่ารักทุกคนนะคะ Today we are going to learn about all about animals, right? วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันที่บทที่ 6 เหมือนเดิมนะคะ Before we going to the lessons, please open your book on page 67 ค่ะ ให้ทุกคนนะคะ เปิดไปที่หน้าที่ 67 นะคะลูก เปิดไปที่หน้าที่ 67 นะคะ เราจะเจอเป็นหน้านี้ที่มีสัตว์เยอะแยะเลยนะคะเมื่อเราเปิดเข้ามาแล้วนะคะ Look at the lessons 4 number 8 read and complete. เราเปิดมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเจอ กรอบตัวนี้ เห็นไหมคะว่าในนี้มีอะไรบ้างลูก มีรูปแผนที่ใช่ไหมคะ มีรูปแผนที่ขึ้นมา มีหูด้วยแหละ หูคล้ายๆอะไรเอ่ย มีกล้วย มีเนื้อ มีสวนสัตว์ ตัวนี้นะคะขอให้เรา read and complete read and complete ก็คือให้เรานะคะอ่านบทความตัวนี้ อ่านเนื้อเรื่องตัวนี้ แล้วเราก็เติมคำศัพท์ที่เป็นคำตอบนะคะ ให้ถูกต้องนะลูก แล้วก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูที่แผนที่ตัวนี้นะคะ แผนที่ตัวนี้ก็คืออยู่ที่ไหนคะเนี่ย อยู่ที่ไหนเอ่ย เขาบอกว่า I live in Africa แสดงว่าแผนที่ตัวนี้เป็นแผนที่อะไรคะ แผนที่ทางภูมิศาสตร์ของแอฟริกาใช่ไหมคะลูก ตัวนี้ I got big อะไรคะ หู หูภาษาอังกฤษพูดว่าไงคะ Ears, right? I have got big ears. ฉันมีหูที่ใหญ่ I am funny animal. ฉันเป็นสัตว์ที่ตลก รู้หรือยังว่าอะไรที่เป็นสัตว์ที่ตลก อาทิตย์ที่แล้วคุณครูย้ำอยู่นะคะว่าคำศัพท์ที่นักเรียนเห็นเนาะ นักเรียนจะเห็นคำศัพท์คำหนึ่งที่จะชอบมาต่อท้าย อะไรเอ่ยที่มันตลกใช่ไหมคะ มีตัวเดียวแหละที่ตลก แล้วก็เขาบอกว่าอะไรเอ่ย I eat กล้วย ฉันกินกล้วยด้วย กล้วยภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษคืออะไรคะคำศัพท์กล้วย bananas นะคะ ตัวนี้จะเป็น banana banana จะออกเสียง banana ได้ก็ต่อเมื่อกล้วยมีลูกเดียวใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้มีกล้วยกี่ลูกคะ มีทั้งหมด 3 ลูก เราก็เลยเติม s เข้าไปหลังหน้าหลังคำอีกนะคะ เพื่อเพิ่มจำนวนกล้วยเนาะลูกเนาะอ่ะเขาบอกว่า I am funny animal ฉันเป็นสัตว์ที่ตลกI eat bananas ฉันกินกล้วยด้วยI don't eat meat อ่ะ teacher เฉลยไปเลย <laughs> นั่นแหละ อ่ะ I don't eat meat ใช่ไหมคะ M E A T meat แปลว่าเนื้อนะ อ่ะ ฉันไม่กินเนื้อ I can climb tree ฉันสามารถปีนต้นไม้ได้เออปีนต้นไม้ได้แล้วนะคะ มีหูที่ใหญ่ กินกล้วย ไม่กินเนื้อ แล้วก็ปีนต้นไม้ได้ You can visit me at the อะไรคะ zoo, right? What am I? ฉันคือใครล่ะ เขาบอกงี้ อ่ะ ฉันคือใคร ฉันในที่นี้คือในนี้นะคะ ไม่ใช่ครูนะคะ ครูไม่เป็น funny animal นะคะ อ่ะเขาบอกว่า What am I? ฉันคือใครล่ะ I am a อะไรเอ่ย A monkey, right? A monkey เพราะว่าอะไร เพราะว่า monkey เป็นสัตว์ที่ตลกใช่ไหมคะ ลิงเนี่ยเป็นสัตว์ที่ตลก ลิงมีใบหูที่ใหญ่เนาะ กินกล้วยด้วยเป็นอาหาร แล้วก็เขาจะไม่กินเนื้อ เขาไม่ใช่สัตว์ประเภทกินเนื้อใช่ไหมลูก เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านตาม teacher นะคะ Please repeat after me. อ่ะ I live in Africa. I have got a big ears. I am funny animal. I eat bananas. I don't eat meat. I can climb trees. You can visit me at zoo. You can visit me at the zoo. What am I? I am a monkey, right? Very good. เก่งมาก ๆ เลยนะคะอ่ะ Next, look at number 9 ดูที่ข้อที่ 9 นะคะ ในหนังสือนักเรียนก็จะอยู่ข้างล่างเนาะ อันนี้จะบอกว่าอะไรคะ Listen and choose the animals you hear. เขาบอกว่า ให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยฟังเสียงแล้วก็เลือกสัตว์ที่นักเรียนได้ยินนะคะ เลือกประเภทสัตว์ที่นักเรียนได้ยิน เดี๋ยวคุณครูนะคะจะเปิด audio ให้นักเรียนฟังสัก2รอบนะคะ เดี๋ยวรอบแรกเรามาฟังไปพร้อมๆกันนะคะ เมื่อพร้อมแล้วเราเริ่มเลยนะคะ เมื่อกี้เสียงอะไรเอ่ย เหมือนเสียงคำรามเนาะ เหมือนเสียงคำราม เก็บไว้ในใจก่อน หรือว่าใครรู้แล้วคำตอบคืออะไรก็คือเลือกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังต่อกันข้อ2ไหนใครฟังทันบ้าง มีคำว่าอะไรบ้างลูก มีคำไหนบ้างเอ่ย มีสิงโตไหม เดี๋ยวมาฟังอีกรอบนึงนะคะ ใช่ไหมคะ ใช่เสียงสิงโตหรือไม่ ใช่นะคะ มันคือสิงโตนะคะ มันคือสิงโต อ่ะ ต่อนะคะ อันนี้ใครเคยได้ยินเสียงยีราฟบ้างคะ ใครเคยได้ยินเสียงยีราฟบ้าง ข้อ2นี่ใช่หรือไม่ใช่คะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่เสียงยีราฟ เป็นเสียงอะไรก็ไม่รู้สักอย่างเหมือน บินเอาหรือเปล่า <laughs> ตัวนี้นะคะ ใครตอบถูกนะคะ นักเรียนติ๊กถูกลงไปที่รูปเลยนะคะ ถูก ไม่ใช่เสียงยีราฟก็ติ๊กผิดเลยนะคะ เมื่อกี้เสียงอะไรคะ เสียงของ elephant นั่นเองนะคะ เสียงของ elephant เอ๊ะ เราข้ามข้อ3ไปหรือเปล่า มีเสียงงูไหม ใครเคยได้ยินเสียงงูบ้าง เสียงที่เป็นสู้สู้เมื่อกี้นะคะ น่าจะเป็นเสียงงูนะคะ แล้วก็มีเสียง elephant เนาะ แล้วก็มี อันสุดท้าย อันสุดท้ายเป็นเสียงของ monkey นะคะเราได้ยินเสียงฮิปโปไหมคะ ไม่ได้ยินใช่ไหมคะ เราก็กากบาทไปเลยนะคะใครตอบถูกบ้าง เราไปฟังเสียงกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ชัดเจนกันไปเลยนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นเสียงงูนะคะ เสียงงู แล้วก็เสียงช้าง แล้วก็เสียงของมังคีใช่ไหมคะ เสียงของลิงนั่นเองนะคะ คร่าวๆนะคะ โอเค เราก็ได้เรียนรู้เสียงของสัตว์ต่างๆไปแล้วนะคะ เราได้ว่าเสียงของงู เสียงของสิงโตเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันอีกรอบนึงนะคะ เขาบอกว่า number 10 ใช่ไหมลูกถ้าสังเกตดีๆ number 10 next listen and repeat ให้นักเรียนฟังนะคะ ตัวนี้อาจจะเป็นการฟังของนักเรียนนะคะ จาก native speaker นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดให้นักเรียนฟังจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังก่อนแล้วค่อยมาอ่านตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ let's go.
Where do elephants come from?
They come from Africa.
Can they fly?
No, they can't. But they can run.
Have they got big eyes?
No, they haven't. But they've got big ears.
ตื่นเต้นไหมคะซาวเสียงตื่นเต้นมากเลยเนาะลูกซาวเสียงแบบตื่นเต้นแบบนี้เดี๋ยวเราต้องมาทำตัวให้ตื่นเต้นเหมือนเขานะคะ ว่าเขาไปเจออะไรกันมานะคะ เขาบอกว่า listen and repeat ให้นักเรียนฟังแล้วก็พูดตามเนาะ A เขาบอกว่า Where do elephants come from? ช้างตัวนี้มันมาจากไหนB ตอบว่า They come from Africa พวกเขาอะพวกมันเนี่ยมาจากแอฟริกานะคะ มาจากแอฟริกาA ถามตอบว่า Can they fly? มันสามารถบินได้ไหมช้างเนี่ยบินได้ไหม ช้างไม่มีปีกนะคะ No, they can't, but they can run. ไม่ พวกมันอะไม่สามารถบินได้นะคะ แต่ว่าพวกมันเนี่ยสามารถทำไมคะ run วิ่งได้นะคะA ถามต่อกันไปอีกว่า Have they got big eyes? พวกมันมีดวงตาที่ใหญ่ใช่หรือไม่ช้างดวงตาใหญ่ไหมคะ ไม่ใหญ่เนาะไม่ใหญ่ดูสิดวงตาเล็กๆนะคะอ่ะก็เลยเป็นอะไรคะ No, they haven't. อ่ะไม่นะ พวกมันไม่ได้มีดวงตาที่ใหญ่ But they have got big ears. แต่ว่าพวกมันอะจะมีใบหูที่ใหญ่ใช่ไหมคะ ใบหูที่ใหญ่ อ่ะนักเรียนได้อ่านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูย้ำอีกรอบหนึ่งดีกว่านะคะ โอเคค่ะ Where do elephants come from? ให้นักเรียนอ่านตามนะคะ Where do elephants come from? They come from Africa. Can they fly? No, they can't. But they can run. Have they got big eyes? No, they haven't. But they have got a big ears. Very good student. ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนให้อีกรอบในพรุ่งนี้นะคะ ส่วนวันนี้นักเรียนได้ฝึกอ่านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ตั้งแต่ข้อที่ 8 9 แล้วก็ 10 เนาะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะทำในหนังสือนะคะ ข้อที่ 8 ข้อที่ 9 นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวที่คุณครูสอนเมื่อกี้ใครได้ดูวิดีโอก็จะทำได้อย่างเข้าใจใช่ไหมคะอ่ะข้อที่ 8 เนี่ยก็จะเป็นการเติมคำศัพท์ใช่ไหมคะ read and complete ก็คืออ่านบทความนี้แล้วก็ตอบคำศัพท์เติมคำศัพท์ให้ถูกต้องใช่ไหมคะ ตามภาพเลยอ่ะแล้วก็ข้อที่ 9 ก็คือการฟังซาวเสียงซาวเสียงของ animal ต่างๆนะคะชนิดต่างๆที่เราได้ยินเนาะ เมื่อกี้เราได้ยินเสียงอะไรบ้างคะ เสียงสิงโต เสียงยีราฟเราไม่ได้ยินนะ แล้วเรามีเสียงงู เสียง elephant เสียงลิง แต่ไม่มีเสียงฮิปโปนะคะอ่ะเราฝึกนะคะ คุณครูอยากให้เราฝึกฟังคำศัพท์บ่อยๆ แล้วคุณครูก็จะมี audio ของ native speaker ก็คือเป็นของเจ้าของภาษาของเขาเปิดให้เราฟังอยู่แล้ว ให้เราตั้งใจฝึกซ้อมนะคะ ฝึกพูดให้อ่านออกเขียนได้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีงานให้นักเรียนนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนทำในหนังสือเรียนเนาะหน้าที่ 67 นะคะ ในหนังสือเรียนหน้าที่ 67 ให้เรียบร้อยนะคะ ข้อ 8 9 แล้วก็ฝึกพูดข้อที่ 10 นะคะ ให้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ That's all for today. See you again tomorrow. Bye bye ค่ะ สู้ๆนะคะ.